เออผมต้องหยิบอะไรวะ อันนี้เหรอ ผมต้องเปิด <laughs> คือผมก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันจะเล่นอ้าวฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ในวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กันใน Last Birthday นะฮะ หรือว่าที่แปลว่าวันเกิดครั้งสุดท้ายนะฮะโอ้โหทุกคนดูทุกคนดูหน้า intro ดิ คือมันเหมือนเป็นรูปของเอ่อน่าจะเป็นพ่อแม่เรานะครับทุกคนแล้วก็มีเค้กด้วยนะครับผม เออซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า เกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเขียนเกริ่นอะไรไว้นะครับทุกคนตอนต้นนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่า มันจะมีอะไรนะฮะเออซึ่ง <laughs> ผมคิดว่าชื่อเกมมันน่าสนใจนะฮะ Last Birthday ไปฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยดีกว่า วินี่ครับ Fair Space ขอนำเสนอ Last Birthday โอ้แล้วก็อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับทุกคนนะอู้วันนี้อะไรอ่ะ Open ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเป็นร้านนะครับ Mom and Dad by อี แอล เฮ้ยมันมี อ๋อคือโมเดลพ่อกับแม่ มาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือเหมือนเปิดมาตัวเรา อยู่ที่เออน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับเพราะว่าเออดูจากรอบๆแล้วอุ้ย เอ้า เอ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีๆมีตัวตลกมาเฉยเลยโอ้ใช่คุณเนี่ยทำให้ผมมีความสุขมากเอ้า ตัวเราพูดกับตัวตลกนะครับว่าแบบมันทำให้เราแบบว่าสนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยมีความสุขฮะ <laughs> ตัวตลกพันอย่างเงี้ยนะทุกคนดู ดูหน้ามันดิ เย้ โอ้โห คือถ้าใครจ้างตัวตลกตัวนี้ไปงานวันเกิดผมนี่ผมจะไล่ออกจากงานแล้วก็อือหือ โอ้โหดูหน้ามันดิโอ้โหโคตรเป็นมิตรอะ เอาเดี๋ยวครับพ่อแม่ อันนี้คือเราต้องเอ่อมานั่งกินเค้กกับพ่อแม่เหรอหรือว่าอะไร โอเคครับพ่อแม่เราก็ดูไอ้ตัวตลกนั้นแสดงโชว์ไปนะ เอออย่าทำเลยตุกติกนะไอ้ตัวนี้นะ เฮ้ยแล้วเราทำอะไรได้บ้างวะทุกคน เฮ้ยเหมือนเราเดินไปไหนไม่ได้เลยอะทุกคนดูดิ เออเหมือนเราโดนไอ้บล็อกขวางเอาไว้นะครับไม่ให้เราเดินไป ว่าแต่เราเอ่อทำอะไรได้เนี่ย ในเมื่อเราไม่สามารถเดินไปได้ ไอ้ตัวตลกตัวนี้มันก็โอ้โหยืนนิ่งเชียวนะ <laughs> เออ เราออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วยนะฮะ อ๋อต้องมานั่งตรงนี้เหรอใช่ปะ ต้องมานั่งดูไอ้โชว์นั่นใช่ปะ โอ้ดีเลยนี่เป็นเวลาที่เราต้องมากินเค้กกันแล้ว เอ้ยตัวตลกมันพูดว่าเออนายเนี่ยไม่อยากได้ของขวัญก่อนเหรอ เออว่าแต่ <laughs> what ของขวัญอะไรอ่ะ เออเออเอาเถอะหน้า พ่อแม่เราบอกว่าให้เราไปรับของขวัญจากไอ้ตัวตลกนะครับทุกคนนะ อันนี้คือผมต้องเดินตามมันไปนะครับทุกคน เออไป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 เถอะไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมมันเริ่มมืดวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ย มันพาเราไปหลังร้านเว้ยทุกคนในตัวตลกอ่ะ แย่แล้ว โดนตอกหลังร้านแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ชาย เฮ้ยมันมีรถด้วยนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะมันเตรียมรถอะไรวะทุกคน มันเหมือนเป็นรถกระบะ รถตู้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ สวัสดีครับพี่ว่าไง พี่เขาจะตอกผมหลังร้านมั้ยเนี่ย เออว่าแต่เออเอาไม่ใช่เขาบอกว่าของขวัญเนี่ยอยู่หลังรถ เฮ้ย จริงเหรอพี่ อ๋อคือผมต้องเดินไปเอาใช่ป่ะ เดินไปเอา ของขวัญอยู่หลังรถไหนวะเฮ้ย อยู่ไหนอะเฮ้ยมันหลอกแล้วนะผมว่านะ เฮ้ยอ๋อตรงนี้ ด้านหลังรถมันมีทางอะไรสักอย่างนะฮะ ใช่ป่าวะผมก็มองไม่เห็นมันมืดนะฮะ เออผมต้องหยิบอะไรวะ อันนี้เหรอ ผมต้องเปิด คือผมก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันจะเล่น โอ้โห โอ้ยนี่โอ้โหตัวผมมาโผล่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้คือเมื่อกี้ผมก็คิดไว้แล้วมันต้องมันต้องเล่นเราอย่างนั้นเอ้า โอ้เหมือนเราโดนทำอะไรสักอย่างให้สลบมานะครับโอ้นี่ตื่นมา อะไรวะเนี่ยโอ้โหที่นี่นี่ใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย เหมือนเรามาโผล่ที่เอ่อชั้นใต้ดินหรือแหล่ง อะไรสักอย่างนะฮะของไอตัวตลกนั่น โอ้โหแล้วประเด็นคือไม่มีไฟฉายนะครับเกมนี้นะ แหมโคตรตึงโอ้โห มีเครื่องมือช่างด้วยนะครับแหมตัวตลกมีอะไรใช้เครื่องมือช่างวะอุ้ย บันไดนะครับในการขึ้นไป ยังไม่ขึ้นดีกว่า สำรวจชั้นใต้ดินกันดีกว่านะครับทุกคนนะ อุ้ยแล้วคือวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับ เกมนี้วิ่งไม่ได้อุ้ย เอ่ออันนี้เหมือนมันเป็นฟิวส์พลังงาน โอเคเหมือนเขาจะใบ้ว่าเราต้องหาฟิวส์มาใส่หรอ เออเขาบอกว่า อะไรอ่ะเป็นโน้ตนะฮะ เฮ้ยเหมือนคือเหมือนมันเป็นโน้ตของไอ้ตัวตลกตัวนั้นมันเขียนแบบเป็นขั้นตอนเลยนะแบบอ่า step ที่หนึ่งเนี่ยแต่งชุดเป็นตัวตลก step ที่สองเนี่ยไปหาผู้หญิงที่ชื่อเซลลี่ แล้วก็อันที่สามก็คือลักพาตัวเธอสี่ก็คือเอาเธอมาห้าก็คือ เบอร์รี่เหมือนเป็นการแบบ อย่างนี้ป่ะ เออเป็นการทำให้ตุยนะฮะแล้วก็หกก็คือทำทำเธอเป็นอาหารนะฮะเจ็ดก็คือกินนั่นเอง โอ้โหนี่ชัดเจนแล้วนะครับ <laughs> ชัดเจนแล้ว ว่ามันว่ามันไม่ปกติ อู้แล้วผมต้องทำยังไงครับเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยว ขอเดินไปรอบๆก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้เจออีกใบหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดินเดี๋ยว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 นะเฮ้ย เฮ้ยระหว่างผมอ่านโน้ตมันยังเดินมาหาได้เลยเหรอวะ ทุกคนได้ยินเสียงคนเดินปะ เฮ้ยใจเย็นนะพี่ชายผมขออ่านโน้ตก่อน เอออันนี้นะครับเหมือนมันเป็นข่าวเออเขียนว่ามีเหตุการณ์ลักพาตัวเกิดขึ้นแล้วก็ไอ้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยเหมือนกับแต่งตัวเป็นตัวตลกซึ่งเขาเนี่ยชอบไปสถานที่ที่ฉลองวันเกิดนะฮะอุ๊ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เสียงคนเดินมันมาอีกแล้วอะผมได้ยินเสียงคนเดินนะทุกคน เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ขำเลย เฮ้ย ไม่ได้โม้นะทุกคนนะ มันมีเสียงจริงนะครับโอเคงั้นเราเดินขึ้นไปกันดีกว่า เดินขึ้นชั้นบนนะครับ ได้ปะวะ โอ้ต้องใส่รหัสก่อน ว้าแย่จัง <laughs> ประเด็นคือผมจะรู้ไหมอ่านั่นผมให้เดานะฮะเราน่าจะต้อง เอ่อเอาโน้ตพวกนี้แล้วก็เรียงเป็นรหัสปะอ่าอย่างเช่นโน้ตอันนี้เขาก็ไฮไลท์ที่เลขสามนะฮะก็คือตรงลักพาตัวเรา อ่ะลองอ่าทดสามไว้ในใจก่อน นะครับผม จำสามไว้ อ่าแล้วก็อันนี้มันก็เป็นสี่นะครับทุกคนนะสามสี่ นะครับมันเป็นเลขที่ไฮไลท์เอาไว้ โอเค แต่รหัสผ่านน่าจะมีประมาณ สามสี่ตัวนะถ้าเดา อุ้ยโอ้ยเจอกุญแจ กุญแจอะไรวะ อุ้ย มันเป็นกุญแจอะไรอ่ะ เออตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนหาโน้ตอยู่นะฮะเพราะว่าจะเอาไปเปิดไอ้ประตูนั่นใช่ไหมที่มันเป็นรหัสผ่าน เออแต่นี้ผมได้กุญแจมาแล้ววะ กุญแจใช้ไขแล้ววะ อย่าบอกนะไปไขด้านบน เออแล้วรหัสผ่านจะหามาทำไม ใช่ปะ โอ้ยอ๋อน่าจะมาเปิดห้องนี้ โอ้ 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 game นี้มันเอาสุดจริงนะ อะไรวะเนี่ย อ่านี้กระดาษนี้เขาเขียนไว้ว่า อาหนึ่งเนี่ยคือสีส้มสองสีแดงสามเขียวสี่ก็คือสีม่วงน่าจะเป็นการใบ้ว่ารหัสผ่านเรียงด้วยสีอะไรบ้างนะฮะโอเคส้มแดงเขียวม่วง อุ้ย โอเค ผมจะเจอแล้วนะครับทุกคนรหัสผ่าน ไอ้ผมคิดว่ามันอยู่ในโน้ตนะครับทุกคน อ๋อนี่คือมันอยู่บนเพดานใช่ไหมมันซ่อนอยู่บนเพดาน โอเคงั้นแสดงว่าตอนนี้ รหัสผ่านคือสี่หกสามอะไรสักอย่าง โอเค เหลือตัวเดียวนะครับถ้าหาไม่เจอก็ค่อยไปเดาเอาก็ได้ นี้อันนี้คือสามใช่ไหมโอเคอันนี้ดูให้มั่นใจก่อน สามนะฮะ อันนี้ก็สี่ รหัสผ่านคือสี่หกสามแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับทุกคนสี่หกสามเจ็ดนะฮะ สี่หกสามเจ็ดใช่ปะอุ้ย เฮ้ยใช่จริงด้วย เอาแล้วไงต่อ โดนตอกคาบ้านมาเนี่ย อุ้ยอ้าว เดินอยู่กลางป่าครับจังหวะนี้ ยังไง มันจะจำสแกร์เลยอีกหรือเปล่าวะ ไม่ใช่แบบมันวิ่งออกมาจากในป่าแล้วมาคว้าตัวเรานะฮะ <laughs> คืออันนี้เหมือนจะเป็นรถตำรวจนะครับทุกคน อุ้ยตำรวจมารับเราแล้ว ติดต่อไปอ้าวจบแล้วนะฮะ Create by Juan Macro นะทุกคน อุ้ยสุดยอดเกมนี้ เต็มสิบเต็มสิบ ยอดสุดยอดฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกด sub ผมกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทุกคนผมก็จะแบบ เอาไปเล่นแล้วก็เอาไป cast ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย